สำหรับหนูนะหนูว่าติวเตอร์ดีกว่า เพราะว่าหนึ่งเขาจะเป็น guideline ให้เราได้ว่าแบบเราควรจะโฟกัสตรงไหนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็บางอย่างเนี่ยพอเราไม่เข้าใจบางทีหาแค่ไหนมันก็ไม่เข้าใจอะค่ะบางมันต้องมีคนที่แบบ professional ในด้านนั้นมาอธิบายมันก็จะเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ
มีคนช่วยติวดีกว่าติวเองแน่นอนครับ เพราะว่าติวเองผมน่าจะงงอยู่คนเดียวครับ แต่ถ้ามีคนช่วยติวบางทีผมไม่เข้าใจโจทย์เงี้ยเขาก็ช่วยแบบบอกขั้นตอนช้าๆใจเย็นๆ
ถ้ามีคนช่วยติวเราก็จะสามารถถามได้ค่ะ แบบถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจข้อนี้เราก็สามารถถามเขาได้เลยว่า อันนี้ต้องทำยังไงหรือว่าเราผิดตรงไหนหรือเปล่าแล้วช่วยอธิบายเพิ่มอะไรได้ไหมพอคุณครูช่วย keep up เราอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราทำข้อสอบง่ายขึ้นด้วย
ผมว่ามีคนช่วยติวอ่ะดีกว่าตัวเองมากเลยครับ เราสามารถแบบถามได้ว่าทำแบบนี้มันถูกไหมหรือแบบเขาอาจจะมีข้อสอบให้เราทำหรือเขาจะช่วยเน้นย้ำจุดที่ควรจะจำหรือควรที่จะนำไปแก้ไขครับ
ที่ผมชอบจะเป็นเรื่องการบริหารเวลาครับครูเขาจะให้ลองทำเป็นเหมือนลองทำโจทย์จริงๆเลย แล้วก็มีการจับเวลาด้วย part นี้ควรใช้เวลาเท่าไหร่ part หนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งมันทำให้ผมได้แบบคุ้นชินกับการทำข้อสอบจริง แล้วพอไปทำปุ๊บมันก็ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วมันก็จัดการบริหารเวลาได้แบบดีครับ ก็เลยทำทัน
ตอนแรกกำแพงของผมมันสูงแล้วแต่ข้างล่างมันมี crack crack so มาเรียนที่ The Planner มันซ่อมไอ้พวกรอยร้าวอะครับ ก็ถ้ามีใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็รู้อาจจะ basic ไม่ดีหรือว่าต้องการ trick ในการทำข้อสอบก็มาที่ The Planner ได้ครับ มันก็ช่วยได้ดีครับ
ใครอยากเรียน GED หรือว่า IELTS หรือว่า SAT พวกนี้ก็มาเรียนที่ The Planner ได้ครับ ทุกคนเป็นกันเองมากแล้วก็คอย support ทุกทางทุกการสอบที่อยากจะสอบสนุกมาก
มาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะครับ
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆ แน่นอน สมัครติว add ไลน์ at The Planner.